ย้อนภาพในตำนาน ย้อนภาพในอดีตหนุ่มศรรามสมัยวัยรุ่นกับตำนานหนึ่งในรุ่นหล่อไร้แอปฮอตมาตั้งแต่ยุค 90 จนปัจจุบันยังคงมีผลงานต่อเนื่องกับแฟนคลับทั่วประเทศ เป็นหนึ่งในศิลปินดังยุค 90 ที่ยังคงมีผลงานต่อเนื่องมาจนปัจจุบัน และอยู่คู่วงการบันเทิงมาก็ว่า 30 ปีสำหรับหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ที่แม้ปัจจุบันจะอายุ 50 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงมีผลงานละครให้ได้ติดตามกันมาต่อเนื่อง และมีแฟนๆที่คอย support ไม่น้อยเรียกว่าฮอตมาตั้งแต่ยุค 90 จนตอนนี้ก็ยังคงเป็นพระเอกตลอดกาลในใจของหลายๆ คน วันนี้กระปุก .com เลยขอนำภาพในอดีตของหนุ่มศรรามกับงานถ่ายแบบสมัยอดีต ซึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นหล่อไร้แอป ตำนานศิลปินสุดฮอตยุค 90 ของไทยมาฝาก ให้ได้ติดตามกันค่ะบอกเลยว่าหล่อละมุนแบบโอป้ายังชิดซ้ายยุคนั้นสาวๆกรี๊ดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว ส่วนภาพในปัจจุบันของพี่หนุ่ม ในอายุ 50 ปีก็เรียกได้ว่าหล่อตามวัยดูมีความภูมิฐานมากขึ้นในสไตล์ของแดดดี้และยังคงเป็นขวัญใจของแฟนๆไม่มีเปลี่ยน มีความสุข